สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องหมิวจ้า เป็นลูกพ่อแมนกับแม่ดิว หนูเรียนอนุบาล อยู่อนุบาล 3/2 จ้า มื้อนี้เป็นวันศุกร์ หนูก็ได้ที่นอนกลับมา อีย่าจ๋า ไปได้ดอกไม้นะมา อีย่าจ๋ากะล้าง ให้พ่อกับแม่ไปกินระยอง ปีนี้ก็งามงามเด้จ้า เหลืองอุ้ยหุยอยู่ อีพ่อจ๋า หนูก็ไปได้เป็ดมา มื้อแลงนี้สิลาบเป็ดกินกัน อีย่าจ๋าก็สิซอยอีพ่อจ๋าคั่วเป็ด ได้ไก่มาอีกสี่โต สิให้พ่อกับแม่ไปกินระยอง ส่วนอีแม่จ๋าก็ไปหาเก็บผัก ใส่ลาบเป็ด มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เอามาใส่ต้มเป็ด มากินนำกันเด้อ เด้อจ้า มื้อนี้อีพ่อจ๋าก็รับบทไปเป็นพ่อครัว อีพ่อจ๋า หนูเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ เป็ดใส่เลือดนำเด้อจ้า บ้านหนูเรียกว่าอ่ำ เสร็จแล้วก็ตั้งวงกินข้าว นั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตากัน มากินนำกันเด้อจ้า